ข่าวทุกคน สาม สัปดาห์แล้วนะครับที่เพลงเพชรชาวดินขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของคลื่นวิทยุระดับประเทศนะครับล่าสุดทุกคนวันนี้คลื่นลูกทุ่งรักไทยครับคลื่น เก้าสิบ ก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับทุกคนผลคะแนนของเพลงที่ถูกขอมากที่สุดในคลื่น เก้าสิบ นะครับวันนี้แน่นอนว่าเพชรชาวดินขึ้นชาร์ตอันดับที่หนึ่งไปอีกหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับต้องขอแสดงความยินดีครับทุกคนกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมถึงผู้อำนวยการผลิตอย่างบอสโจโยมนินด้วยนะครับที่วันนี้เพลงเพชรชาวดินเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อประสบความสำเร็จในทุกๆช่องทางจริงๆนะครับเรียกได้ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ทะลุหนึ่งล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทุกคนยินดีกับคนเบื้องหลังทุกคนจริงๆนะครับหากวันนี้เรามาดูผลคะแนนหรือว่าผลอัปเดตต่างๆเนี่ยเพลงเพชรชาวดินครับทุกคนยังครองใจแฟนๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ขับแท็กซี่ขับแก๊ปครับทุกคนที่มีการโทรไปขอนะครับตามคลื่น เอฟ เอ็ม ต่างๆทำให้เพลงอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยกลายเป็นเพลงมหาชนนะครับแล้วก็ถูกเปิดมากที่สุดในคลื่นดังๆนั่นเองนะครับเมื่อวานนี้ครับทุกคนก็เป็นคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม คนลูกทุ่งครับที่ได้มีการออกมาอัปเดตผลคะแนนการถูกขอมากที่สุดเพชรชาวดินยังครองอันดับที่สองครับทุกคนยังไม่ได้แบบหล่นหายไปจากหนึ่งในสิบเลยนะครับอยู่อันดับที่สองของคนลูกทุ่งสำหรับเมื่อวานนี้ที่ได้มีการออกมาอัปเดตนั่นเองครับในส่วนของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กตอนนี้ก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดยังถูกขอเยอะอยู่นะครับเมื่อวานนี้ใครได้ติดตามไลฟ์สดบ้างครับทุกคนสำหรับงานของดีอีสานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปรากฏตัวในลุคน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับทุกคนท่ามกลางแฟนๆครับทุกคนด้านหน้าเวทีที่เต้นกันกระจุยกระจายเลยนะครับโอ้โหเราเห็นพัฒนาการของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเอาเวทีอยู่มากๆนะครับทุกคนนี่แหละเป็นอะไรที่พ่อโจฝากฝังเอาไว้เนาะที่จะให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นศิลปินเดี่ยวในอนาคตและเมื่อคืนนี้เราเห็นน้อง entertain คนดูด้านหน้าเวทีเรารู้สึกว่าโอ้โหน้องพัฒนาการแบบมาไกลมากๆจริงๆครับและพลังเสียงมาเต็มมากๆครับทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้นั่นเองครับต้องบอกว่าเป็นสคริปต์เพลงเร็วเนาะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยออกมาในช่วงดึกๆแล้วออกมาในช่วงคนดูเนี่ยกำลังม่วนกำลังจอยแล้วใช่ไหมครับพอออกมาปุ๊บครับทุกคนโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยรุมแบบขอถ่ายรูปเยอะมากๆขอจับมือด้านหน้าเวทีเยอะมากๆครับทุกคนจนทางด้านทีมไลฟ์สดนะครับทุกคนออกมาอัพคลิปวิดีโอของน้องนะครับลงบนสื่อโซเชียลสำหรับงานเมื่อวานนี้ของดีอีสานครับซึ่งแน่นอนว่ามีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนรวมถึงหมอลำคณะใจเกินร้อยครับทุกคนที่ไปมอบความสุขให้กับแฟนๆด้านหน้าเวทีกับงานของดีอีสานที่มหาวิทยาลัยจังหวัดมหาสารคามเมื่อวานนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าพัฒนาการของน้อง ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้ครับพัฒนาการมาไกลมากๆครับทุกคนต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็เป็นเจ้าแม่เพลงฮิตเนาะครองบัลลังก์เพลงฮิตแล้วนะตอนนี้ซึ่งพวกเราเนี่ยได้ห่างหายกันไปนานครับทุกคนสำหรับการฟังเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตามคลื่นวิทยุต่างๆหรือว่าตามช่องทางต่างๆนะครับนอกเหนือจากช่อง YouTube เนี่ยจะติดหนึ่งในมาแรงแล้วครองใจแฟนๆแล้วครับทุกคนคลื่นวิทยุก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญนะครับที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยโทรไปขอบ้างหรือว่ามีการเข้าไปขอในช่องทางของการไลฟ์สด YouTube ของเรดิโอต่างๆบ้างก็เลยทำให้เพลงนี้ครองใจแฟนๆแล้วก็เป็นเพลงมหาชนนั่นเองครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าเพลงนี้คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยต่างก็มีการแชร์ออกไปอย่างเช่นอาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยครับทุกคนที่ไม่ว่าเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะอัปเดตสัปดาห์ไหนอาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยเนี่ยก็มีการแชร์ออกไปแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ขอเพลงนี้กันอย่างล้นหลามนั่นเองครับทุกคนซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยแน่นอนว่าอาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยเป็นคนแต่งเพลงนี้นะครับเรียบเรียงโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยครับทุกคนโปรดิวเซอร์ท่านทนายเอกิติศักดิ์นะครับแล้วก็อำนวยการผลิตเนี่ยบอสโจโยมนินทร์ทีมถ่ายทำเป็นทีมของเฮียป๋องนะครับไทยบ้านเดอะซีรีส์ที่มาถ่ายทำเพลงนี้ต้องบอกว่ามิวสิกวิดีโอเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆครับทุกคนแล้วก็เป็นอะไรที่แบบทำให้พวกเราไม่เบื่อเนาะปกติแล้วอ่ะเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็จะเป็นแบบ sync ร้องเพลงสวยๆแล้วก็จะมี เอ็ม วี ใช่ไหมครับแต่เพลงนี้ก็จะเป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวออกไปครับก็คือเอาหลายๆอาชีพมาร้องเพลงเพชรชาวดินในเพลงนี้นั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการถ่ายทำ เอ็ม วี ที่เหมาะสมแล้วก็แปลกออกไปแล้วก็ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเนาะเข้าไปชื่นชมนะครับในในความแบบว่าเป็นถ่ายทอดความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยออกมาได้เป็นอย่างดีจริงๆใครที่ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม หรือว่าฟังตามช่องทางต่างๆครับทุกคนก็สามารถเนาะเข้าไปขอกันได้เลยสิ่งที่พวกเราเห็นเนี่ยนั่นก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับน้องมีทุกๆอาชีพจริงๆนะครับอย่างอาชีพขับแท็กซี่ขับแก๊ปครับทุกคนหรือว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วเปิดวิทยุ เอฟ เอ็ม ฟังเนี่ยบางคนก็จะโทรไปขอเนาะเราก็มีโอกาสได้ฟังรายการสดๆนะครับหลายคนก็คือแบบโทรไปขอกลางรายการเลยก็มีสำหรับเพลงเพชรชาวดินนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยครองชาร์ตไปยาวๆเลยครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่าห่างหายไปตั้งแต่สาวสำน้อยคอยฮักเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็คือระยะเวลาค่อนข้างนานครับแต่บอสโจโยมนินเนี่ยก็ทำเพลงออกมาได้สมศักดิ์ศรีแล้วก็สมการรอคอยของ เอฟ ซี แฟนคลับจริงๆครับกับผลงานเพลงเพชรชาวดินที่พวกเรารอคอยเนาะก็ถือว่าตอนนี้นะครับทุกคนใครที่อยากจะฟังในโรงภาพยนตร์สามารถเข้าไปฟังได้เลยครับทุกคนภาพยนตร์คายอ้อยังฉายอยู่นะครับแล้ววันนี้บอสโจโยมนินก็สำนึกรักบ้านเกิดครับทุกคนมีการให้แฟนๆหรือว่าคนที่อยู่บ้านแพงนะครับได้ไปชมภาพยนตร์คายอ้อกันแบบฟรีๆโดยการให้รถบัสเนี่ยรับส่งครับทุกคนทั้งหมดเจ็ดคันด้วยกันครับทุกคนที่ไปแบบว่าพาไปชมที่จังหวัดขอนแก่นเลยนะครับพร้อมให้น้ำดื่มฟรีอีกด้วยรวมถึงให้ตั๋วฟรีอีกด้วยครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนเนาะที่แบบอ่ามี ความยากลำบากในการเดินทางไปชมภาพยนตร์เนี่ยวันนี้บอสโจจัดให้เลยครับทุกคนตอบแทนบ้านเกิด โดยการพาพี่น้องนะครับชาวบ้านแพง แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไปชมแบบโอ้โหรถเจ็ดคันนะครับทุกคนนะวันนี้โรงหนังแตกแน่นอนและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะไปร่วมงานด้วยในวันนี้ก็ต้องมารอติดตามบรรยากาศกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับช่วงนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับภาพยนตร์คายอ้อครับที่อยู่ในโรงภาพยนตร์เนาะเพลงประกอบภาพยนตร์ก็ประสบความสำเร็จเพชรชาวดิน เพลงคายอ้อนะครับแล้วก็ภาพยนตร์ก็ประสบความสำเร็จครับเรียกได้ว่าโอ้โหได้รายได้ไปอย่างถล่มทลาย สิ่งที่พวกเราเห็นก็คืออัปเดตล่าสุดเนี่ยเจ็ดสิบห้าล้านเนาะจุดหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ยังไม่ได้รวมในปัจจุบันนี้อีกว่าไปเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ก็อาจจะถึง แปดสิบ ล้านแล้วก็ได้นะ ซึ่งบอสโจได้ออกมาโพสต์นะว่าทุกคนอยากเห็นคายอ้อสองหรือเปล่า ซึ่งทุกคนก็คือแบบโอ้โหเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆว่าอยากจะชมคายอ้อสองซึ่งคือมันมีอะไรให้น่าติดตามอยู่เหมือนกับภาคแรกเนี่ยเหมือนกับยังไม่สุด บางคนบอกว่ายังไม่สุดเลยอยากจะชมต่ออะไรเงี้ยสั้นไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็เลยอยากจะให้มีภาคสองออกมานั่นเองครับทุกคนเนาะก็มารอดูกันว่าบอสโจยมนินทร์จะทำคายอ้อสองหรือเปล่านะครับต้องบอกว่า feedback ดีมากถ้าไม่เจอสงครามนี่คือน่าจะทะลุร้อยกว่าล้านไปแล้วครับทุกคนนะแต่ดันมาสะดุดตรงเจอสงครามนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเนาะคายอ้อก็มาพร้อมๆกับสงครามเลย ก็ถือว่าเป็นกำลังใจเนาะให้กับทีมงานกันดีกว่าครับทุกคนถ้ามีคายอ้อสองก็พร้อมสนับสนุนแล้วก็ support แล้วก็เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็พร้อมจะ support นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิมข่าวกระแสวันนี้ขอแสดงความดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับที่เพลงของน้องเนี่ยขึ้นไปอยู่ในชาร์ตหลายๆเรดิโอนะครับสามสัปดาห์แล้วนะที่อยู่ที่ครองใจแฟนๆแล้วก็คนเนี่ยโทรไปขอกันขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของลูกทุ่งรักไทยคนลูกทุ่งแล้วก็ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็ถือว่าปังมากๆเลยนะคะ